สวัสดีค่ะ
หาลงก็เขียดบ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินเหมือนเช่นเคยนะคะ พี่น้อง
ไปได้ให้น้ำร้องบ่
มื้อนี้นัดเดี่ยวกับสาวๆ มีป้าจอย มีหลานแมว มีน้องดำนะคะ แล้วก็สาวญ้อเนาะ พาเดี่ยวมาล้องลูกกบลูกเขียดอีกแล้วพี่น้อง ไปจ้า มื้อนี้มาพาเดี่ยวมาล้องลูกกบอยู่ทุ่งนาของยายทองนะคะเนาะ นาของอันน้องดำเพิ่น โอ้ หลานค่อยลงก่อนนะพี่น้อง เพิ่นห้าวเตินๆ ได้ ดำไฮ่ดำนาแล้ว แล้วก็พาเดี่ยวมาหาอยู่หากินรอบบ่ายพี่น้อง นี่นาของยายทองเพิ่นยังบ่ได้ดำ เพิ่นสิดำอาทิตย์หน้าพุ้นละค่ะนี่ อันนี้เพิ่นเอา เพิ่นว่าเพิ่นล้องสองสามรอบแล้วพี่น้องเอ๋ย เฮามาเบิ่งกันพี่น้องว่ายังเหลืออยู่บ่ ลูกกบ ลูกกบเพิ่นว่าหา คาดบ่ถึงบ่ คาดบ่ถึง เอา
คาดบ่ถึง
มื้อนี้ทางแง้งน้อย ทางแง้งใหญ่พี่น้องเอ๋ย
ไปหิมพุ น้ำมันน้อยพุ น้ำมันขุ่นได้จังใดฮะ ตัวน้อย ตัวน้อยก็ซ้ำเดียวละ
นี่พี่น้อง
เออ
นี่
ฮวกแล้วนี่ฮะ
อันนี้
ไป
ฮวกกบพี่น้อง พี่น้อง
มาฮอด 50 ตัวก็พอดอกนะ ใส่เบ็ด
นี่ นี่
อ้าย เหลือ
ฮวกกบจ้า
หลายๆ นั่น
อันนี้เขาเรียกฮวกกบเด้อ นี่ มีแต่ฮวก มีแต่ฮวกกบล้วนๆ พี่น้อง
จับเพิ่งก็ได้มันสิ
นี่นะเสียงหายใจนี่ โอ้ เหนี่ยว โอ้ เหนี่ยวก็มี นี่ แมงนางงาม เหนี่ยว เหนี่ยวขี้เพืองพี่น้องเนี่ยเนาะ เหนี่ยวใส
ใส
นี่ละการหาอยู่หากิน พี่น้องอีสานบ้านเฮานี่ ค่ำแลงมากะหาลองลูกกบลูกเขียดเมื่อมกเมื่อแกง
เงินให้เด็บหน้าบ่
ขึ้นจากดำให้ดำนา ดูหากินกับบริซื้อเนาะป้าจอย
ได้แล้วปลาดุกไปใส่ลูกกบไปใส่ฮะ
อันนี้เพิ่นสิไปใส่ปลาดุกได้นี่พี่น้องเอ้ย
แต่มันบ่อยากใส่นะ
ใส่ปลาดุกกับน้ำห้องหมดนี่แหละเนาะป้าจอยเนาะนี่
ขายให้อีดับมันหาได้อัน
น้ำห้องน้ำเลาะป่ามันนี่แหละพี่น้องนี่
โลนึงจะได้ปลาดุก พอดีได้เก้าขีดของมันพอกินอยู่ดี
บ่ได้ ไปหากินไก่ดอกพี่น้องนะเดี๋ยวเที่ยงเพิ่นก็อยู่หันละเด้ สองสาวนะเป็นได้
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ เรื่องเดิน
พาใครนำเที่ยวบ่
จ้า
เดินเขาตาพาดีว่าให้มึงบ่เดินเขา
เออ นี่
นี่
เห็นไหม
บ่หาวฮอดอันนั้นเขาน้อยเขาได้ไปช่วยเอา นี่เด้ โอ
ล้างก่อน้
หันเด้เนาะ
นี่โอเค
ฮะ
ได้อยู่
ลูกเขียด
กบ
ลูกเขียดลูกกบ คักแท้ คัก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 
ได้อยู่เด้อนี่
เบิ่งโน้นในอย่างเพิ่นค่ะ นะ เนี่ยลงแป๊บเดียว ไปแก้ไปเนาะ
มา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 
เนี่ย ได้หนึ่งตัวนะบาทนี้นะ
เออปลาซิวกำลังสิใหญ่
นี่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 
พอดียามฝน
ลูกปลาซิวลูกปลาลูกกบลูกเขียด นี่จ้ะ ลุกขึ้น
นี่นะ เหงื่อแตกเหงื่อเปียก
เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะ
เดี๋ยว เล่นน้อยสุดละค่ะ
แน่บลบมาก็คือถึกซะ
แล้วมันคุ้นแล้วเนาะ
ฮันดีทางเหนียวทางลูกเขียดพี่น้อง
ไปบีบเอาตัวน้อย
นี่ตัวนี้ตัวใส่นี่เห็นบ่นี่เหนียวสองตัวใส่นะ
ยังบ่ทันเออว่าสันไปไปเออวะละ
คักคัก
ว้าย เร็วเร็วละ
คู่หูคู่หูห้องละอ้า ในบ้านนี่ผู้อ้า
ค่ะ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 เหนียวก็มี
คักคักแท้
ฮะ
ว้า
เออยายบุรี
เนี่ยตัวนะเฮ้ยฮะนี่ก็ปากกระยังฮะ
นี่
เอาบาทนี้ก่อนป้าจอย
1 บาท
อีก1 บาท ว้าวบาทนี้ว้าวพี่น้อ
อ่า
ง
ค่ะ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 
โอ้กบน้อยวะนะฮะกบได้เฮ้ยนะกบน้อยได้เฮ้ยนะ
นี่ เนี่ย กบ หักขามโลด
แจวพอดีแจวเลย
อืม
ไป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 ได้ย่อยแบบนี้ไป ห้องเอาอ้าวเอาอ้าวแล้วพวก
มันมีอยู่แต่มันบ่หลาย
แม่น
มาพี่เล็กมาเจ๋
พอได้อยู่ มันหักบ่มันยังบ่ทันใหญ่
อ้าวมาเบิ่งบ้านนี้พี่น้อง
บน
อ้าวเห็นบ่
หอยก็บ่หลายอย่างนี้ใครอยู่
อ้าวบ่ฮาวไห้นี้พี่น้องเอ้ยเลาะไปเลาะมาเมื่อยแต่เลาะแล้วนี่บ่ฮาวไห้นี้ได้พี่น้องเอ้ยพี่ ทั้งลูกกบลูกเขียดทั้งเหนี่ยว ทั้งหอย
โอ้ได้หลายกว่าในกระยางอยู่เด
ไปให้หลานเปลี่ยนลง้
อ
ยายจ้อยยิงเล็กยายจ้อยบ่เปลี่ยน
อืม
สาวญ้อหายใจอัน อย่างก็เขาว่าหยัง หายใจปูใจปลาแล้ว
เออ
ไป
เว้ย มาพลักินได้สมบูรณ์กันบ่เข้า เจ้ากล้วย
กินบ่มากะเด้
เจ้ากล้วยแหลมยามมันกัด ยามมันกิน
น้ำลายบ่อยากทึกเนาะแยงน้อยนี่เนาะ ต้องเอาแยงใหญ่แล้วร้อง ไปพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อมาเลยมาลองลูกกบลูกเขียดน้ำสาวญ้อเด้อจ้านี่
ขอโทษค่ะ
มาซ่อนลูกฮวกจ้า <laughs>
โอ้ค่ะลูกกูฮักแล้วบัดนี้
เอา <laughs>
ค่ะแม่ย่าฮะ
มาเบิ่งเพิ่นสิมกหรือเพิ่นสิแกงมื้อนี้พี่น้อง มีแต่ลูกฮวกล้วนๆเลย
เอา2-3 มื้อ ไม่ได้เอาของมือละ
เพิ่นแก่ได้2-3มื้อแล้วพี่น้องอยากหมดแล้วล่ะ เพิ่นขายได้เงินอัน700-800ละพี่น้อง
มันหายาก
ลูกกกในไฮนานี่ไฮเดียวนี่เพิ่นขายได้เงิน700-800ละ
เอาฟางมาให้คนมัด
คะแนนมีพี่น้องเอ้ย
ย่าละให้นี่เมื่อยละ
เป็นเงินเป็นคำหมด
คือกองย่างบ่ได้ละที่เป็นลมละ
สาวญ้อหายใจปูใจปลาเลยพี่น้องเอ้ย ให้หลานเปลี่ยน กับป้าจ้อยนี่เพิ่นยิงเล็กยิงแกร่งได้ป้าจ้อยฮะ
แก่นกะแท้
บ่มีเมื่อย
เปลี่ยนอะไร
หลานนี่ค่ะหลานนี่เบิ่งสภาพแล้วหลานมันสิรอดอยู่บ่ฮะ
งาน
หลานก็ดี
โอ้
<laughs> เริ่มย้างบดอันเชิงหอยแล้วหลานก็ดี
เดียวนี่นะก็ได้ ไอ้เดียวบ่ได้ตีโก้หลายๆก็เขาฮะ
บ่ ย่านกับคู่มีความ
เอาขึ้นมา เบิ่งโน้บาทเนี่ยเบิ่งโน้
เต็มอันเนี้ย
อันเนี้ยบ่พี่น้อง
หอยเอาขึ้นเพลง
ก็ดี ตายแล้วมังหอยนะก็ดี
นี่ดิลูกกบนี่ต้องเอารุ่นใหญ่
ตายแล้ววะ โอ้ยบดแดงไฟกัดหัวแล้ววันนี้
ก้อนสิลงกาอันกาปกติแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แก้เมื่อยเนาะ <laughs> ย้างก็บ่อยากเซิงหอยแต่ละคนกัน
โย่
นี่แก่นม้วน
<laughs>
2 20 ค่ะ
40 80 120แล้วมื้อนี้พว
ใจโลด 2 20 100
ย้างก็บ่อยากเซิงหอยปานใดมื้อนี้ฮะ
อาทิตย์หน้าเราดำฮะ
เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยจะตู่ย้อน
ดีได้อยู่โห
ก็วันเสาร์หน้าเนี่ยล่ะ
คุณยายเอามื้อนี้อันมื้อนี้รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ยเสาร์หน้านี่เพิ่นสิ ดำหน้าเพิ่นน่ะได้คุณยายนี่
เอ็ดโยย
ในสไลคุณยายนี่ นี่เจ้าของนานี่ เนาะคุณยายทองเนี่ยคุณยายทอง สวัสดี FC หน่อยค่ะคุณยายทองนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> เจ้าของนาได้นี่เพิ่นลงมาคุมเลย ยายจอยยายจอย
ความ
หัวจนกิ้งเลยยายจอย
ได้
ค่อยก็เมื่อยไปน้ำมันได้
แล้วจะได้ แมว
อ้าย
ดีได้แมวก็ได้หลายแล้วสวย
พอ ได้ม้วนอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
สิไปให้อีพ่อมกในสแกงจักน้อยไม่ได้แกง
คุมผู้เฒ่าลงร้องลูกกบ
ยายฮะ
เมื่อจะได้หลายเด้เนาะอันนี้แห้งมา
โอ้แต่เสียอันเนี้ยอยู่เนาะยาย
แต่สิอายุ เพิ่นดำขึ้นไปส่งมาเดียวบ่ได้เฮ็ดจัง
เสียขี้ลูกกบนั่นนะ
เสียแต่ขี้ลูกกบเลยบาทนี่ โยมือละ300 400เนาะโอ้ย
เพิ่นแก่ไปขายฮะ กันแต่มือใดเพิ่นแก่นะแต่มือใดหาแต่มือซืนผู้เนาะ
มือชื่นมือนึงกู
ก็หมดอ่ะเนาะยาย
ก็เม็ดแหละสองให้นี่แหละ
ก็ถือว่ายังอันนั้นอยู่ได้นะยังหลายได้ยาย
ก็ยังหลายอยู่ได้ มันบ่ได้เม็ดเด้นี่ฮะ
เห็นน้ำเคาะน้ำแห้งลงเนี่ยอู้เบิ่งเอาละนี่ก็ดี เอาปล่อยให้เพิ่นอัน
เป็น
ขยายพันธุ์
ให้เพิ่นเป็นกบเจ้าแม่
ให้เพิ่นเป็นกบน้อยเสียพี่น้องเอ้ยขยายพันธุ์ รอบหน้าเฮามากินใหม่ บ่ได้แล้วดำนาแล้วเนาะบัดนี้เป็นแต่
ดำนาได้บาดนี้ฮะ
เป็นกบน้อยแล้วบัดนี้มาใส่เบ็ดแล้วเนาะยายเนาะ
เป็นกบบาดนี้
มีแต่ใส่เบ็ดใส่หยังล่ะ เก่งเถอะเด้อหนูดำค่ะเด้อพี่น้องเด้อหาเฮ็ดก็เก่งโอ้เพิ่นหากินเก่งพี่น้องหากินของได้ผู้อื่นบ่ได้เพิ่นก็ได้ ไปหาเฮ็ดนี่ก็ดี ลองลูกกบลูกเขียดกับปีนี้ได้เท่าใดแล้วนี่700-800เป็นพันแล้วเนาะยาย
เต็มพันเลยนะ
แคมพันล่ะยามทั้งไข่มดแดงก็เพิ่นได้กินก้อนหมู่แหละนี่คุณยายนี่ฮะ
จะทางกิน
นี่
อันลูกกบนี่ก็บ่กินบ่ยากละอิ่มละกินก้อนหมูละแล้วก็บ่ยากละบัดนี้
แม่เพิ่นได้เนี่ย ฮะ อยากกินหยัง น้ำพุนี่เลาะภูมาเนี่ยเพิ่นไปเมื่อแล้วพี่น้องนี่เพิ่นบริยานนี่ ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ยามทางไข่มดแดงยามหาเฮ็ดเฮ็ดเพาะเฮ็ดดินเฮ็ดพี่สังออกค่ะ
ไปผู้เดียวว่าแม่
ถ้าอยากหูจักว่าเฮ็ดออกต้องโทรถามเพิ่นโทรถามน้องดำ <laughs> แจ้งข่าวผู้ตรวจสอบตู้อัน เพิ่นสิไปเลาะก่อนหมู่ได้ เพิ่นสิหูจักก่อนหมู่ดอกเฮ็ดออกบ่ออก ลูกกบนี่กับเพิ่นชวนมาได้มื้อนี้ฮะ ให้เอาไปพุ่นบ่ เอาใส่กระยางน้ำแมวก็ได้
กระยางตะพุ่นเด้มี
ใส่กระยางน้ำเพิ่นหั่นล่ะ
กระยางตรงทางนะ
เพิ่นขึ้นแต่ดำนาอันปลาจอยแล้วก็ชวนหาลองลูกกบลูกเขียดพี่น้องเอ้ยพวก มามือเล็กๆนี่เบิ่งเอาเนาะปีนี้คือบ่มีอันเหนียวยาวเนาะยาย
มีได้เหนียว
เหนียวเขียวยาวเฮาเคยลองตะเก้านะ
บ่มี
มีหมดแล้วดับแล้วบ่
บ่มี บ่เห็น บ่มี ได้การมีอยู่เนี่ย
นี่ เอาได้บาทละสำนี้กะ
บ้านพี่ป้ามันพอหาเบอร์
เออก็ได้หลายอยู่ได้สูเอ้ย
ได้บาทละสำนี้กะ
อืม
คักอยู่
อิ่มผู้นึงก็แต่ละบาทกะ
เออ
โอ้ยได้สองคำพุ่นละเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
ยอมเอา
ตู่กันยังเงี้ย
ได้บาทละ
อิ่มผู้นึงบ่ได้ว่าส่งคำได้
<laughs>
ฟังเอาได้ได
คำเข้าโหลงเลย
พอดี
<laughs> เห็นคำเข้าโหลงกับสองคำ
สุดไรก็บ่ได้บ่อึดเนาะปะทอง
<laughs> ผู้ใดสดลายก็เอาเคาะนิ้วมือเนาะยาย
แบ่งให้สักน้อยอย่างว่าให้เพิ่นพอสักเก่งผู้เดียวเพิ่นอีโพฮะ
โอ้ยกินบ่หมดดอกนะก็ได้หลายนะ
ผู้เดผู้เด ได้ตั้งหลายแล้วพี่น้องผู้เดผู้เด
อืม
แกอีสกอตู่ยังไปเศร้าดอกพี่น้องเอ้ย
ผู้เด ผู้
เอาอีกจักสองสามรอบพอ
แก้ไปผู้เดผู้
แล้วลูกเขียนหน้าก็ถือว่ามันละ
เอาเบิด
วะหยิบเอาซะ
มกไปให้เจ๊กินเจ๊กินอยู่บ่ลูกออสเจ๊ออส
เจ๊บ่กินได้
บ่
ตำบักหุ่งเจ๊ยังบ่กินได้เจ๊บ่กินปลาร้าได้
อ่ะ ห่อลูกหัวกเจ๊
แต่เฮียหากินเบิดจ้ะ
เนาะยาย
อืม โอเดเนาะได้หลายเติบนี่
พ่อมกอะไรในกะคุนี่กะพู
อืม
นี่เพิ่นสิไปใส่อัน
ตั้งหลายคือว่าแต่เช้าตู่เพิ่นวะ กายเช้าละ
เอาคือโค้งกลับมาเร็วแท้บัดนี้
เมื่อยมานะ
เมื่อย
เมื่อยบ่จังไวแท้สู ก็ยังแจ้นผู้ใดนี่
อ่ะ เศร้าแล้วบ่อันนี้ เสียขี้ท่าเอ้าเพื่ออันเขาป้าจ้อยเศร้า
เด้อเสียที่ท่าแล้ว มันสิบวมแล้ว
ไปเบิ่งเนาะบาทนี้ได้อยู่บ่
โอ้ว้าวยังสิร้องไว้ให้ บอยกินจักบอยสิมาบ่ได้ <laughs>
กบน้อยกบน้อยกบน้อยโอ้เขียดตายบ่
โอ้เพิ่นจงทางลงนานี้เนาะอันนี้เนาะ เพิ่นจงทางลงอันนี้ปะฮะ
อีกสักมื้อก็
อันบัดนี้ก็ได้อยู่เด้ผู้
โอ้ยังหลาย
เนาะผู้
7 มื้อ
เออ
กระมกไว้ตู้เย็นให้มันมาแต่ให้มันแกง
อุ้ยจำอันนี้ ไม่แค่มันขึ้นโลด
มื้อนี้เปิดน้ำคลองพี่น้อง คักขนาดเลยล่ะมื้อนี้ฮะล้างลูกกบลูกฮวกพี่น้องนี่ล้างใส่น้ำคลองเลยมื้อนี้นี่
เดี๋ยวเด้อ ไปเอาผักกระตุกก่อน ขันมาเด้อเออ
เขียงเพิ่นน่ะมีน้ำคลองไหลผ่านพี่น้องนี่ ได้ลงไปฮอดยานาอันชาวญ้อพุ่นล่ะนี่น้ำคลองนี่ เอ้าไป <laughs> ทางบ้านนี้
ขึ้นแหละ เฮ้ย
วิธีขึ้น
อย่างถูกวิธี
โอ้ วิธีขึ้นแบบถูกวิธีใช่ไหม
กันมือ
เบิ่งนะ เออได้หลายอยู่นะผู้เนาะ เสียขี้ มันนี้ต้องได้บีบเอาพี่น้องบีบใส่น้ำมักนาวบ่ได้ค่ะตัวใหญ่ขึ้นนี่เด้อเราต้องได้บีบเอาทีละโตทีละโต
มาเลยบอกเอาได้ พอแล้ว
ป้าจ้อยสาธิตการบีบเนาะ อันนางเดือนวะค่ะ แมงสิ้นคาดอันนี้ บ้านถูเจ้าฮ้องแมงหยัง
สินค้าคือมัน
ฮะ แมงสิ้นคาดไทยเต่างอยฮ้องสิ้นคาดพี่น้อง
ไทยอัน
ไทยบ้านโพนแดงฮ้องแมงกับยาง
บ่
เอิ้นบ่คือเดียว
แมงกับยางเขาเอา สาวญ้อ สาวผู้ไทยฮ้องแมวกาบยาว กาบยาง บ้านไอ้ก้อยฮ้องแมงเหนี่ยวควาย
ภาษาผู้ไทยผักสะอุ่มเอิ้นผักหยัง
ผักเนา
เนาคือเดียวอยู่เนาะ
ผักคะบ่แม่นบ่ทางนี้
ก็ผักเนาคือเดียวเนี่ยล่ะ
บ่ ผู้ใดพาฮ้องผักคะ
แล้วก็ต้องผักคะ แล้วแต่คน
เฮาบีบนี่เรียบร้อยแล้วก็พี่น้องก็ลงล้างน้ำคลองจะไล่จะไล่จะไล่ขี้มัน น้ำสุดท้าย สองน้ำสุดท้ายก็ล้างน้ำสะอาดพี่น้องเอ้ย
เฮาบีบกับน้ำประพิษเนาะนี่นะ มันเหนื่อยมือดิ
โตใหญ่ขนาดนี้ต้องบีบทีละโตพี่น้องเอ้ย เฮาไปบีบน้ำบักนาวบ่ได้เด้ มันบ่ออก มันบ่แตก ขี้เพิ่นบ่แตกออกได้แบบนี้นะ ต้องบีบแบบนี้พี่น้องนี่ บีบทีละโตคือนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดให้สะอาดสะอาด
ลูกกบธรรมชาติ
พี่น้อง วิธีล้างลูกเขียดยายจ้อย ลูกกบยายจ้อยพี่น้อง เดี๋ยวล้างน้ำคลองอย่างคักเลยมื้อนี้ โอ้ เปิดน้ำคลองคักขนาดเลยมื้อนี้ ถืกมื้อถืกยามขนาดเลย ขาวอ้อยซอย บ่ได้แม่นจะล้างเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ยังสิไปล้างน้ำสะอาดอยู่เด้อ นี่ค่ะ นี่ ล้างเสีย ล้างขี้ดงขี้ดินออกซะก่อนพี่น้องเอ้ย
อายคนเอ้ย อายคน
โอ้ย อย่างคักเลย นี่ เด็กตัวป่วนนี่ เห็นไหมเนี่ย
เบ๊ะ กินแม่นั่นมันเทมาอีก
โอ้ย มาให้ไปทักอย่าดี
มีการเสิร์ฟน้ำเบะได้ผม
หมดแล้ว
ไป ไป มา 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 มา
บอกกินบ่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดี FC หน่อย สวัสดีค่ะ
สวย ได้ครูความว่าได้สวยๆ นะจ้า สวยๆ เนาะ จ้า สวยก็จ้า สวยๆ เนาะ ไปโรงเรียนให้ดี
มื้ออื่นสิไปโรงเรียนนะเอยฮะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเอิงเอย
เร็วๆ เข้าโฮม เข้าโฮม
พอแล้วนี้
มา มา เอามา
นี่ เดี๋ยวเพิ่นไปล้างน้ำสะอาดอีกพี่น้อง นี่ จวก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 คราวเดียว
เอามันเด้อ
ไป เมื่อทำกับข้าวพี่น้อง จ้า ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมสาวญ้อเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งบ่เบิ่งก็ขอบคุณ
จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวญ้อเนาะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งสนุกสนุกต่อไปนะจ้า มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้เด้อ
ไปหาเห็ดมื้อนี้
จ้า สวัสดีค่ะ